ใครที่อยากเผาผลาญไขมันกระชับกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนให้ทำท่านี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมา warm ร่างกาย warm คอ warm หัวไหล่กันก่อนนะคะ ก่อนที่ จะใช้กล้ามเนื้อนะคะ เราควร womup นะคะ ทุกครั้งก่อน ที่เราจะออกกำลังกายนะคะหมุน สะโพกนะคะ เปิดสะโพกออก ยืดเหยียดนะคะ ยืดเหยียดคลายเส้นสักเล็กน้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกาย วันนี้ก็จะเป็นการ cardio ผสม body weight นะคะ คนไหนที่อยากจะลดไขมันแล้วก็ เพิ่มกล้ามเนื้อสะสมกล้ามเนื้อก็ให้เล่นท่านี้ไปเลยนะคะ ทุกวันวันละ 10 นาที 5 นาทีนะคะก่อนอื่นเริ่มต้นนะคะ แอนนี่จะเล่นต้นขานะคะ เพิ่มกล้ามเนื้อต้นขานะคะ นี่จะ พับ หน้าท้อง เกร็งหน้าท้อง พับหน้าท้องลงมานะคะ พยายามดึงเข่าของเราขึ้นมาชิดที่หน้าอกนะคะ เราจะพับตัวลงเล็กน้อยก็ได้นะคะ หรือจะไม่พับก็ได้นะคะ ข้างละ 5 ครั้งนะคะ พยายามนะคะ อยากได้กระชับต้นขา กระชับหน้าขาต้นขาให้แข็งแรงนะคะ พยายามดึงเข่าของเรานะคะ ให้ถึงหน้าอกให้ได้นะคะ เราจะพับตัวก็ได้นะคะ พับตัว พับหน้าท้องลงมา เกร็งหน้าท้อง พับหน้าท้องลงมานะคะ เข่าของเราพยายามดึงขึ้น ให้ได้ที่หน้าอกนะคะ เราก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อ ต้นขา เกร็งหน้าท้องนะคะ ขาเราจะกลับไปยืนที่เดิมนะคะ ปุ๊บ 5 ครั้ง เสร็จแล้วสเต็ปเอาไว้นะคะ เราจะทำแบบต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็จะได้ทุกส่วนนะคะ ถ้าต่อไปเราจะแตะมือไว้ที่ข้างหลังของเรานะคะ เสร็จแล้วเราจะ ก้าวขาออกนะคะ ก้าวขาออกไปข้างหลัง และเราจะ ผสานมือเอาไว้นะคะ หรือใครจะไม่ผสานมือนะคะ เรามือวางไว้ที่ข้างใบหูนะคะ เสร็จแล้ว กางข้อศอกออกนะคะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องนะคะ ใครจะแตะข้าง ก็ได้ หรือใครจะแตะไปข้างหน้าก็ได้นะคะ เกร็งหน้าท้อง เราจะแตะไปข้างหลัง แตะปลายเท้าไปข้างหลัง หรือจะแตะข้างก็ได้นะคะ เราจะเปิดข้อศอก พร้อมกับการ ก้าวขาของเรานะคะ เกร็งหน้าท้องบ่อยๆนะคะ ท่านี้ก็จะได้คอ ได้บ่าด้วยนะคะได้แขน step ไว้ step ไว้นะคะ step ไว้เกร็งหน้าท้องนะคะมันเกร็งหน้าท้องเอาไว้ เสร็จแล้วเราจะยืนขากว้างกว่าหัวไหล่นะคะ ขากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการ ยก เข่าขึ้นมานะคะยกเข่าขึ้น นับ1 2 3 4 5ท่านี้เราจะไม่พับหน้าท้องเราลงมานะคะ เราจะใช้ กล้ามเนื้อ แกนกลางลำตัว เกร็งหน้าท้อง 3 4 5 5 ครั้งนะคะเผาผลาญต่อเนื่องจะ5 นาทีหรือ10 นาทีนะคะ ก็เรียกว่าได้เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ เสร็จแล้วท่าต่อไป เราจะไปต่อกันในท่าแรกนะคะท่าแรกในท่าที่ เรา ดึงเข่าขึ้นนะคะ ท่านี้ บอกได้เลยว่า กล้ามเนื้อหน้าท้องมาไวนะคะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องให้ได้เยอะๆนะคะ3 4 5โอเค และเราจะมาจบกันด้วยท่าสควอตนะคะแต่ใช้ขวดน้ำนะคะเราจะสควอตลงนะคะยืนขากว้าง ขาของเรานะคะ กว้างกว่าหัวไหล่เลยนะคะเวลาที่เราสควอตลงนะคะจะได้จังหวะดีนะคะ แล้วเข่าเราจะไม่เลยไปที่ปลายเท้านะคะ เวลาที่เราย่อเข่าเราจะไม่เลยไปที่ปลายเท้าเราจะย่อไม่เยอะแต่เราจะใช้วิธีใช้อุปกรณ์ด้วยการใช้ขวดน้ำนะคะ ให้ขวดน้ำช่วย สวิง เพื่อเราจะได้ใช้แขนนะคะ ท่านี้ ถ้า สาวๆไม่อยากที่จะสควอตนะคะก็ให้ใช้วิธีการเกร็งหน้าท้องและ จับขวดน้ำหมุนรอบหัว นี้ก็จะได้ เล่น ต้นแขนนะคะ บ่าไหล่ เกร็งหน้าท้องกล้ามเนื้อมัดเล็ก นะคะแต่ใครอยากที่จะได้กล้ามเนื้อที่ต้นขาที่สะโพกนะคะเราจะทำสควอตร่วมด้วยนะคะหมุน แล้วดึงไปข้างหลังนะคะ หมุน ดึงไปข้างหลังและย่อเข่าลงเล็กน้อยเกร็งหน้าท้อง 3ซ้ายขวานับ 4ซ้ายขวานับ 5หมั่นเกร็งหน้าท้องนะคะไม่ต้องย่อเข่า เยอะก็ได้นะคะแต่ให้เราโฟกัสด้วยกันเกร็งหน้าท้องนะคะ ท่านี้บอกได้เลยว่าได้ทุกส่วนนะคะ step เอาไว้ step เอาไว้ค่ะ และสาวๆที่ไม่อยากจะย่อเข่านะคะไม่อยากที่จะย่อหัวเข่านะคะ ให้เราใช้ขวดน้ำนะคะ ใครจะยกขึ้นนะคะยกขึ้นเตะขาไปข้างหลังนะคะ กระชับต้นขา กระชับ ก้นด้านหลังนะคะ ยกขึ้น แล้วแต่เราจะออกแบบท่าของเรานะคะ ท่านี้ก็จะได้เล่นต้นแขน กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขานะคะ บอกได้เลยว่า เผาผลาญดีมากๆ หัวไหล่ได้ใช้งานนะคะ โอเค ถ้าง่ายๆแบบนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะคาร์ดิโอลดไขมันนะคะแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปด้วย ในตัวนะคะ เราจะ จบ ท้ายด้วยการ cool down นะคะ คลายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ cool down นะคะ เพื่อลดอาการเป็นตะคริวนะคะเส้นเอ็นของเราที่ตึงนะคะยืดคลายเส้นนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เล่นกันทุกวันนะคะยังไงได้ผลแน่นอน 5-10 นาทีต่อเนื่องก็จะเผาผลาญไขมันได้ดีใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วลองไปเล่นกันดูนะคะสาวๆและคุณแม่บ้าน ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสในคลิปต่อไป กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ